สวัสดีครับพี่น้อง มา กินข้าวนำกันแค่ว่ากำลังแพ็คปลาส้มอยู่ อีพานี่ไปหาหมอ จมมาปวดหูแหม ปวดหูปวดหูอยู่หั่น ว่าสิบ่กินดิบพี่น้อง
นี่ล่ะหายแล้ว
หา
หายแล้ว
หายแล้ว
มันเศร้าแล้ว
ว่าสิบ่กินดิบซั่นเด้ วันนี้หมู่เพิ่น ซื้อเนื้อมา หมู่แพรว่าซื้อเนื้อมาดอกว่า ตอนไหนก็เลยคนก้อย มาพี่น้องกราบสวัสดีครับผมมากินผักบ่มี ได้กระเทียม กับบักพริก เดี๋ยวถามเมืองปลาส้มครับผม ขอบคุณ หลายๆครับผมขอบคุณลูกค้าหลายๆครับผมที่อุดหนุนปลาส้มครับมื้อนี้ เพิ่นอุดหนุนปลาส้ม10 กิโลโอ้ยขอกราบขอบพระคุณมากๆครับผม ซอยอุดหนุนซอย อุดหนุนครอบครัวเฮาเนาะ มา กินก้อยขมๆ เฮ็ดเองเนี่ยมื้อนี้เฮ็ดเอง ว่าสิบ่กินดิบมันละ สั่งเมียซื้อ ต้ม ว่าสิบ่กินดิบ แต่ว่า หมู่เพิ่นซื้อเนื้อมาเพิ่นเลยแบ่งให้ มาคนก้อยเองมัน ที่เด็ดพี่น้องใส่กระเทียม แซ่บครับ กินข้าวก่อนเมีย สิไปส่งโรงพยาบาล
แล้ว
ฮะ
แล้วแล้วแล้วถุงเดียว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอาปลามาให้พี่น้องเมืองแหน่ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
หนูบอกว่าหนูหายแล้ว
จ้าจ้าจ้า หนูหายแล้ว ตัวไหนเฮ็ดแบบบ่เผ็ด ถ้ามักเผ็ดก็กัดบักพริกใส่ออก เห็นป่ะ เลือดยังติดมืออยู่ ปานไปขามาใหม่ๆ ห่อกระเทียม
โอ๊ยโอ๊ย ยันมาท่าน พี่น้องคะ
มือคนละ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆเด้อที่ซอยอุดหนุนปลาส้มจ้ะ ปลาส้มของเรา ปลาตะเพียนนะคะเราแพ็คอย่างดีค่ะ ผู้ใดอยากได้สนใจสั่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ส้มปลาตะเพียนสำหรับ10 กิโลนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเพชรสิให้ตาหน่อยไปส่งเด้อพี่น้องเด้อเพชรสิให้ตาหน่อยไปส่งของให้แล้วกะเพราะว่าเพชรสิพาเนเน่ไปหาหมอเนเน่ไข้ขึ้นแล้วก็ปวดหู ปวดหูหั่น
จะเป็นอย่าง
ปวด2 มื้อแล้วปวดหูน่ะเพชรก็คิดว่าแต่เพิ่นนั่นเป็นนี่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นปวดข้างในซั่น หรือสระผมให้ลูกน้ำเข้าหูบุเพชรก็บ่
บ่ แก้วหูสิอักเสบเป็นหยังแคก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 เห็นไหม
บัดนี้มาบางนึงนี่ร้องไห้อันบัดนี้ปวดยามมื้อคืนปวดท้องน้ำตาไหล สงสารลูก
ไปหาหมอ
ให้เพิ่นเบิ่ง
ปาดกดลามไหม ก็มึงกล้องเหรอ
ให้ตาหน่อยส่งของ อันแต่ว่าอัน ปลาขอเลื่อนเป็นมื้ออื่นเด้อจ้า
ฝนตกพายุเข้า
เพราะว่าเพชรกลับสัวเพชรสิกลับมาเพชรกลับมาตากบ่ทัน
ครับ แต่บ้านก็มีร่มอยู่หรอวะ ครับครับ
มันหายแล้ว
นี่ล่ะข่อยมักอัน ปักจังซี้
แม่
แต่ว่าข่อยบ่มักใส่ดี
แม่จ๋า
จ้า
มันหายแล้ว
จ้าจ้า
หนูบอกว่ามันหายแล้ว
จ้าจ้า
เดี๋ยวก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง โอ้ยกินได้ซ้ำนี่ละ
อืม อืม
ผมก็อยากกินดิบ
อืม
หรอกเลยท้องค่ะ
ไปเพราะเป็นยังหรอกขายปลา
เดี๋ยวล้างมือก่อน
อืม
พอใส่น้ำปลาอีกดิ
อืม
เขาใส่น้ำปลามาให้แล้ว
เออ ขึ้นมา คอยใส่ฮอดเกลือเขาไม่ใส่น้ำปลาเขาใส่เกลือ คนลาบเขาไม่เคยใส่น้ำปลาจักเทียเลย ใส่แต่เกลือพี่น้อง เดี๋ยวให้แปลว่าขัวไว้
ปลาส้มนะคะพี่น้องจ๋าปลาตะเพียน3ตัวโลจ้า ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อค่ะมีทั้งปลาตะเพียนปลาจีนจ้า3ตัวกิโลนี่ใหญ่มาก เท่ามือแพ้เลย ขอบคุณออเดอร์10กิโลจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณที่ซอยอุดหนุนร้านเล็กๆของเรานะคะ นี่แหละหาเงินเกี่ยวเขาหาเงินค่ารถเกี่ยว รับประกัน ทำใหม่ๆแล้วก็ส่งค่ะไปฮอดพี่น้องกะ สิเป็น อาจสิยังบ่สมหลายดอก
เป็นพอดี
เพราะว่าอากาศมันเย็น
พี่น้องก็บ่ต้องใส่กระทอดเมืองก่อน
ถ้าสมมุติว่าไปฮอดพี่น้อง สมมุติว่าส่งมื้อนี้มื้ออื่นอาจมื้ออื่นฮอดจังซี่กะยามมื้อแลงก็ทอดได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋ามันก็สิเริ่มส้มไปเรื่อยๆแต่ว่าพี่น้องก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ช่วงนี้ส่งธรรมดาได้อยู่นะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นแต่ถ้าหน้าร้อนบ่แนะนำให้ส่งธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนะนำให้ส่งรถเก็บอุณหภูมิเท่านั้นค่ะ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ปลาส้มของเขาสั่งได้ค่ะ อันนี้เพิ่นสั่ง10กิโล สิเพสิให้ตาหน่อยไปส่ง ให้ตาหน่อยไปส่งเพโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ให้เรากลับมา
อืม
ส่งแล้วก็ให้เราไปเอาปลาให้พร้อม เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ปลารสปลาขาวปลาคอปลาดุกปลาสลิดสั่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะขายคือเก่าค่ะ ช่วงนี้แพ้อาจสิบ่ได้ขายไส้กรอกเพราะว่าเทิงสิเกี่ยวข้าวเทิงฝนแหน่เทิงตาหน่อยสิไป นำรถเกี่ยวแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแพ้ก็ขายกิ๊กๆก๊อกๆเล็กๆน้อยๆของแพ้ไปนี่
เพิ่นมา
ปลาส้ม
เพิ่นจ้าง
เพิ่นจ้างตาหน่อยก็เลยสิไป เนาะค่ะ
ไปขนเข่าไปขนหยังซอยเพิ่นไหม
ได้มื้อละ300-400ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะยังมีเงินเข้าบ้านแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะขายของไปนำ
ก็คือ
นี่ล่ะ บ่ว่าอาชีพหยังที่เป็นอาชีพสุจริต เฮ็ดเบิดล่ะพี่น้อง รับจงรับจ้าง
จากอ้ายแล้วจ้าง จ้าง
จ้างต่างหาละ กับหมู่นี่ละ
บ่มีเราก็เอาข้าวให้กิน
เรามีเราก็เอาข้าวให้กิน เอาข้าวมาให้ มาให้นึ่ง ให้น้องนึ่ง ให้น้องหุงกิน
เอาให้
เอาก็
ไปซอยเรา
น้ำใจเนาะพี่น้อง แม่นบ่ว่าเพิ่น
ซอยเราตาก ซอยเรากรอกความ
เพิ่นยังอั่นให้เฮา เฮาก็ไปซอยเพิ่น นี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นก็มีน้ำใจให้เฮา เพิ่นก็จ้างเฮาเนาะ
เวลาเฮ็ดแนวอยากแนวกินอีหยังเพิ่นก็เอามาส่งมาให้ เอิ้นไปเอา
เพิ่นก็เอิ้นไป
กินข้าว
แต่ว่าเพิ่นให้ตังค์
เพิ่นให้ตังค์ เพิ่น
เพิ่นบ่นั่นดอก เพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะ
เพิ่นก็ฮู้ว่าครอบครัวเฮาเป็นจั่งใด ว่าเฮามีอยากมีกินบ่ อิหยังบ่ เพิ่นก็ เฮาอยู่นำกันเฮาสิฮู้นะพี่น้อง
ปีกายเราก็ให้เขาเนาะ
ปีกายเราก็ให้เขา
ไปซอยเรา
ปีกายน้องบ่ได้เฮ็ดนาเราก็ให้
แม่
ไป จ้า ไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ
แม่จ๋า จ๋า หนูบอกว่ามันหายแล้ว
จ้า จ้า ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ พ่อเอาไปไว้เดี๋ยวแม่ขัว